อ่าโอเคครับผม
ตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ให้มัน น้อมจิตน้อมใจเด้ออธิษฐานในใจเอาของใบของมัน
ลูกเต้ามาขอขมาครับผม รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่ในบ้านครับผมเนาะ ครับผมพระในบ้านคุ้มครองลูกหลาน มาจากกรุงเทพแล้วก็มาขอพรพ่อ
เดินทางไปใส่มาใส่
แม่นครับผม เอฟ ซี ทุกท่านครับผมลืมบ่ได้เด้อขาดบ่ได้
สาธุ
ขอพรพ่อแม่ อ่ะ ขอโทษขอโทษขอขมาครับผม พ่อแม่ครับผม
ไปคุณไปให้พ่ออยู่ให้
ใช่ลูกนะ
ถ่ายรูป
โอ้โหเอาการใหญ่เลย
พ่อพันหน้าหน่อยเลย
เออจอกหน่อยเดียวเนาะเอาจากนั้นเลย อันนี้มันยาวเลย
อันนี้ไว้คิดน้ำมันต์หน่อย
เออ
เอาใส่ค่ะแรงจะได้ใส่
อันนี้คุณพ่อครับผมพ่อบ่าวเมืองการแล้วก็คุณแม่ครับผม พ่อแม่อันนี้ก็ลูกครับผมอันนี้พี่ชายครับผม พี่สะใภ้ครับผมครอบครัวครับผม อันนี้ก็พี่ชายครับผม ครอบครัว อยู่กรุงเทพโดน
ไอ้
อ่ะพี่
แข็งแรงนะพอเด้อ ถึงหวยจะคิดงวดกันเนาะปีนี้ มีแต่ความสุขความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม จะมีทั้งหมดเอาเอาเอา
ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่งวดพุ่นน่ะ
เอาไกลงวดก็ถือว่า เบอร์พอเด้อ เอาเลยครับที่หลังเนี่ยภาพ
เป็นภาพบรรยากาศดีๆครับผมปีหนึ่งครั้งหนึ่งครับผม
ร่างกายแข็งแรง
ลูกหลานมาก็ต้องได้ทำทุกท่านครับผม
อยากไข่
มันมือเดียวเลย
เป็นภาพแห่งความสุขครับผม
เอา
ตรงตรงเลยแม่
จับกระมังกี่ใครจับกระมังระวังกระมัง
ตรงมือเดียว
ไปพี่ชายคนรองครับผม อยู่กรุงเทพโดน จนลืมทางเข้าบ้านไม่ได้ครับผมเนี่ย <laughs> มามาบ้านไม่ถูกครับผมไปนานเกิน เออ
ของมาทางที่ก็เห็น
อืม
หลวงกบกราบที่พ่อกันเลย
อืมเอาเอาเท้าใส่หัวหน่อย
กราบก่อน
อืม เออ เป็นภาพดีๆ หาดูยากครับผม อืม อืม ขอพร ให้พ่อเป่าหัวให้นะ อย่าให้ไหมล่ะ
มาดู
เป็นพวกเราเป็น เออเป็นภาพที่ชื่นใจครับผมเออร้องไห้แล้วครับผมเนี่ย
บอกว่าตัวหันมันโชคดีเลยได้เนี่ย
อ่า
เขาดีมันโต
อืม
โดยฟังพวกเขานะ
อืม
อันนี้พ่อบอกเด้อ
อ่าพ่อบอกพ่อสอนครับผมอืม เป็นภาพที่มีความสุขครับผมครอบครัวครับผม ถึงกับกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ครับผมพี่ชายร้องไห้แล้ว เออ อันนี้น้องชายคนเล็กครับผมเนี่ย น้องชายคนเล็ก ยังศึกษาอยู่
จบแล้วไปเกาหลีแล้ว
จะไปเกาหลีแล้ว โอเคครับผม
ได้บินแล้ว ยังแต่ง
รักพ่อรักแม่ กล้าพูดไหมลูก <laughs> น้องอ่ะ
เอาแต่ขนาดนะ
อ่ะเข้ามามาเลย
ไปก๊อปก่อน
เดี๋ยวขอสุดท้าย
นั่งลง
อันนี้ให้ปู
ขอให้ปู
อ่ะกราบลูกกราบก่อนกราบก่อน
ถึงว่าเราต้องนักเลย
ลงกราบก่อนกราบก่อน
ครับ
ครับผม
เจริญเจริญ
นั่นแหละ
เจริญเจริญ
อ่ะเข้ามาเลย ภาพแห่งความสุข
ร้านน้อย เมื่อกี้ไปลากร้านใหญ่มาแล้วผมมา
เออว่ะ
ปีใหม่ไทย
ครับ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเลย
เป็นภาพที่มีความสุขครับผม ชีวิตหนึ่งเนาะมาเที่ยวมาแล้วก็อย่าลืมพ่อแม่ครับผมที่อยู่ข้างหลัง รอลูกกลับมาจากกรุงเทพนานๆนะ
ไปขันถุงขันถุง
ว้าว
อันนี้ก่อนลูกอันนี้ก่อน เอาบอกว่าให้ปูสุขภาพแข็งแรง
ภาพสวย
อยู่เป็นร่มโพร่มใจให้ลูกให้หลานรอน้องมัดตรวจก่อนนะปู่เอ้ย
ๆอย่ากินครับ
ขออนุญาตถูกหวยโชคดีโชคดีแล้วมาจะกลับมาหาใหม่นะ เอาพักก่อนลูกพักก่อน
ครับ
จะได้กลับมากลางทางพอดีเด้อ
เอาปู่ปู่ให้พรหลานปู่ให้พรหลาน ให้เดินทางปลอดภัย อ่า อ่า
เรียนเก่ง
หาตังค์ได้เก่งๆ บอกพ่อด้วยอย่ากินเหล้าเยอะ ส่วนนี้ก็แฟนบ่าวบึงกาฬครับผม อ้าว ครับผม
แต่ว่าเป็นแฟนนะยังไม่ได้เป็นเมียตัวไหนเป็นแฟนเลย
ยังครับผม
ครับไปจดทะเบียนเรื่องมันนี้
<laughs> ถูกหวยบ่ เป็นภาพที่สวยงามครับผม ไม่ต้องอายเด้อครับเด้อทำกับพ่อกับแม่ครับผม ตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่
ก็ไปรอบนี้ทีได้ที่ว่าอีกไป
โอ้ย อีกอีกโดน อ่า
ถึงเลขกลับมาไหม
ว้า
ถึงร้อยที่หนึ่งได้กัน
นางลงเด้อมาเสียนั่นให้บ้าง
เอามา
เอา
เจ้าขึ้น เจ็ดห้ามีแห้ง
ครับ ครับ
บ่ได้บ่ได้พ่อก็ได้
ไกลกัน
หาหลาย
เนี่ยก็ตัวเนี่ยก็อันช่วยในบ้านมีบุญเด้นี่ไม่ขอ
มาทางไกลก็ขอให้เดินทางปลอดภัยครับผม มารอบหน้าคนเงินคนทองมา
มานั่งให้พ่อเอาจักบาท
ก็ลาภาพบรรยากาศสวยๆเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับครับผม
เป็นมา